มันใกล้มาก แป๊บเดียวประมาณเห็นได้ประมาณชั่วโมงเดียวก็จะรับขอบฟ้าครับ
และปรากฏการณ์ปลายปีดาวหางไอซอน
ไอซอนนี่พลาดไม่ได้ครับอันนี้พลาดไม่ได้ความสว่างของเขาเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นลบ
อันนี้ใหญ่เลย
ลบนี่แปลว่าสว่างมากนะครับดวงจันทร์เพ็ญเนี่ยลบ26แต่ดวงนี้เนี่ยลบ10ถึงลบ16เห็น
ครึ่งหนึ่งของดวงจันทร์
ครึ่งหนึ่งดวงจันทร์
ความสว่าง
กลางคืนเพื่อความอยู่รอด
วันที่ 2 พฤศจิกายน ปี 2008 ยานฟีนิกซ์หยุดการทำงานลง เมื่อหน้าหนาวของดาวอังคารครอบงำนานขึ้น คาร์บอนไดออกไซด์เยือกแข็ง